ลาเต้ครับวันนี้อร่อยอร่อย
ครับวันนี้มาทานกาแฟนะครับที่ร้านกาแฟ
ไม่ชอบกาแฟที่รสเข้มครับ
แบรนด์หนึ่งนะครับที่แถว วังน้อยนะครับแถววังน้อยอยุธยานะครับโอ้โหสุดยอดครับอลังการมากเลยครับ ดูสถาปัตยกรรมที่เขาสร้างครับ อันนี้เป็นป้ายโฆษณาหน้าร้านนะครับป้ายโฆษณา สุดยอดจริงๆครับสุดยอดจริงๆครับ ครับวันนี้ครอบครัวwangkham Family ของเรานะครับ <laughs> เรามาทานกาแฟที่ร้านกาแฟชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับ แถววังน้อยครับโอ้โหสวยมากครับการตกแต่งนะครับ การตกแต่งร้านสวยมากเลยครับ อยากให้ทุกท่านมาชมนะครับนี่ครับ ดูข้างในครับดูข้างในครับ ดูครับดูครับจัดสวนสวยงามจริงๆครับสวยงามจริง นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับนี่เป็นโคมไฟนะครับนี่เป็นโคมไฟ โคมไฟนะครับดูดาดฟ้าครับ สวยจริงๆครับ ออกแบบสไตล์ยุโรปนะครับ เด็กๆก็ชอบนะครับ คนก็ เข้ามาเยอะนะครับในร้านนะครับ การจัดบรรยากาศตกแต่งร้านสวยครับ การจัดบรรยากาศตกแต่งร้านสวยมากนะครับ นะครับ เป็นไม้เทียมนะครับเป็นใบไม้เทียมดอกไม้เทียมแต่ว่าจัดได้สวย นะครับจัดได้สวย เด็กๆก็ชอบครับ มันไหนจากบรรยากาศข้างบนลงไปครับรถก็วิ่งกันเยอะแยะนะครับกองกันหมดแล้ว นี่ เด็กๆก็ชอบครับข้างบนนะครับเป็นข้างบน สวยมาก สวยครับสวย ดูครับการจัดบรรยากาศครับ จัดบรรยากาศของร้านเนี่ยโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงครับ สวยครับสวยจริงๆครับดู อันนี้เป็นมุมด้านนอกตัวอาคารนะครับแต่ก็ยังอยู่ใต้หลังคานะแต่ด้านนอก จะมีร้านข้างเคียงครับใกล้ๆบรรยากาศครับเด็กๆกับคุณแม่ก็ถ่ายภาพกันอย่างเต็มที่เลย เต็มเหนียวเลย
ผ่านมา
นี่ครับ นี่ครับที่นั่งชั้นบนนะครับชั้นดาดฟ้าเขาก็สวยนะครับจัดไว้อย่างสวยงามเลย ผมพร้อมกับลูกนะครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ชั้นลอยฟ้าค่ะ
ชั้นลอยฟ้าใช่ไหมลูกนี่ครับ พวกเราขึ้นมานั่งกันข้างบนนะครับสวยมากนะครับสวยมาก
แต่หนูกลัว
นี่ครับมองลงไปข้างล่างจะเห็นว่าจะมีหลายๆคนนะครับเขา รอซื้อกาแฟกันนะครับรอซื้อกาแฟกัน ครับการจัดบรรยากาศข้างบนก็สวยครับสวยสวยมากๆนะครับนี่เห็นไหมครับ โอ้โหที่นั่งนะครับที่นั่งครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ เรามาช่วงวันหยุดนะครับ ก็จะสวยนะครับสวยสวย นะครับเด็กๆก็รอนะครับรอสั่งแล้วนะครับ
อันนี้คือไปซื้อเซเว่นมา
รอ นี่ครับบรรยากาศนะครับการชงกาแฟนะครับด้วยเครื่องชงนะครับ การชงกาแฟด้วยเครื่องชงครับบรรยากาศสุดยอดเลยครับ ครับเครื่องไม้เครื่องมือสุดยอดเลยครับเครื่องไม้เครื่องมือในการทำกาแฟนะครับนี่ครับ
ไปดูข้างบนกัน
นี่ครับบรรยากาศการขายนะครับ สุดยอดเลยครับร้านใหญ่มากนะครับ นี่เป็นซุ้มของที่ระลึกนะครับของที่ระลึก สวยมากนะครับ
เราหรือตื้อบ่
ของที่ระลึกลูกของที่ระลึก
ตามมาเดี๋ยวจะพาไปทางนั้น
นะ ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ นั่งอยู่โอ้โหที่นั่ง
มาดูน้ำ
นะ มีน้ำตก เด็กๆก็เดินเที่ยวสนุกเลยครับร้านใหญ่มาก นะครับจัดมุมต่างๆได้สวยงามดีครับสวยงามดีมากเลย คนก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับไม่ขาดสาย ครับเด็กๆก็เล่นสนุกเลยครับมีที่นั่งที่จุด ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะครับภายในร้านนะ สวยงามมากนะครับสวยงามมากคนก็เข้ามาเรื่อยๆนะ ยังไม่ขาดสายนะครับการจัดบรรยากาศสุดยอดเลย นะครับจัดบรรยากาศของร้านสุดยอดเลยครับ นี่ครับเด็กๆก็รอตอนนี้กำลังรอครับรอสั่งแล้วครับ สั่งกาแฟสั่งชาเขียวนมไปแล้วนะครับ
ชาเขียวน้ำผึ้งเยลลี่
เหรออะไรนะลูก
ชาเขียวน้ำผึ้งเยลลี่
ชาเขียวพึ่งนี้ของหนูล่ะ
เป็นยูนิคอร์น
โอ้สุดยอดเลย